สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกะเบลเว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  เวเวเววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map Boxing Player กันนะคะ มาแล้วนะทุกคน นี่
อ่ะวางนี่วางนี่
นี่ทุกคนอุ้ยทำไมเขากล้ามใหญ่กว่า เราต่อยมั่ง
วางนี่วางนี่เออ
นี่ทุกคน นี่ดูของเราสิ เรามี39แต่ขายังไม่มา
อันนี้ซ้อมเหรอ
ใช่สองเดี๋ยวคู่แข่
อ่ะยกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาหน่อย
งของเรานะคะ คู่ที่เราอยากแข่งมากที่สุดคือ Green Mate Shake ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาเริ่มต้นก่อน นี่เดี๋ยวเราจะเอาคู่แข่งของเราให้ดู เดี๋ยว นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคู่แข่งของเราให้ดู
ไม่ดัง
เราจะเอาคู่แข่งของเราให้ดูนะคะทุกคน
อ่ะ ไฟยังไฟได้ยังอิงติง จะไปต่อยอันเดียวกับเขาได้ไงน่ะอันนั้นมันต้องต่อยคนละอันดิ อันนี้หุบได้ไหม
อ้าวอ อกไม่ได้ออกไม่ได้
เออ หุบได้ไหม
พอก่อน
เกะกะหุบได้ไหม
พอแล้ว อ้าว พอแล้ว เราทำไมมันออกไม่ได้
อ๋อเราต้อง ออกจากโหมด auto mode ก่อนออกได้ยัง เออ
นี่คือเราต้องไปแข่งกับ
PK เหรออ้าว
ฮ่า
อ้าว
ก็มาดีครับ
<laughs> PK ตายแล้วอ่ะ
ก็มาดีครับผมใครแข่ง
ชุดก็ไม่ใช่เลยชุดก็ไม่เห็นเหมือนนักมวยเลย
อุ้ย มาบ้าง
ไม่ได้ไม่มีตังค์
อันนี้200 100 ได้
วันนี้ เอ อซื้ออะไรนะนวมใหม่ ปิด leaderboard นี้ได้ไหม ยังไงเนี่ยโคตรเกะกะเลย
นี
อะไรอ่ะ
่ อันมา
อ๋อนวมใหม่
เกะกะอันเนี้ย มาแสดงก่อน
อ๋อมาแสดง ไม่มีใครแข่งด้วยเหรอตุ้ย อ๋อ ถ้าชกไปเรื่อยๆเราจะได้ค่าหมัดเอาไปซื้อของได้ใช่ไหม ถ้า auto fight ล่ะ auto fight คืออะไร อ๋อ เลือกคนเลือกคนไหนนะตัวไหนที่พี่ปิงอยากเล่นด้วยอ่ะ
นี่
ชื่ออะไร
Grimace Shake อ้าว
อ้าว
KO
<laughs> เอาไหม auto fight เอาอีกรอบดิสู้กับ auto fight อ้าว หายไปไหน พี่ปิงแม่ว่านวมพี่ปิงสู้มันไม่ได้แหละ ต้องเปลี่ยน glove ใหม่
อันนี้ไม่ได้นะ คนกล้ามใหญ่จัง
เนี่ยเหรอ Grimace Shake เนี่ยเหรอ
ใช่ อันนี้คือ
Hard เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปิงหยุดก่อนพี่ปิง นี่ไงเขามีนี่ไง starter เดินเลยดิ อันนี้คือ medium แล้วก็ Grimace Shake มัน hard ไงมันยากสุด
แล้วก็
แล้วก็ reindeer อันนี้อะไร gorilla อันนี้ final goal อันนี้ extreme ก็คือ
ใช่ ใช่นี้คือทีเดียวเราตาย
เออสู้ให้ชนะทุกคนไง พี่ปิงต้องไปเก็บเลเวล
โนบอันนี้โนบ
ขายังไม่มีเลย พี่ปิงต้องไปเก็บเลเวลหัดเตะก่อน ตรงไหนอ่ะ
ขา
ก็เวลาพี่ปิงไปที่โนพี่ปิงชกใช่ไหมพี่ปิงก็ต้องไปที่มันที่ฝึกขา ที่มันเป็นแบบเตะอ่ะ อันไหนอ่ะ ไปดิ ไปดิ
โอ๊ย
ปิดก่อนดิ ปิดเลยเนี่ย ปิดก่อน
เฮ้ย
ที่แบบที่มันเตะอะที่มันเตะอะเดินไปอันที่มันเตะอะอันไหนอะ
ไหน ไม่มีอันไหนเตะเลย
เนี่ย
อันนี้ต้องใช้ Robux
อ๋อ อันไหนที่ซ้อมเตะอะ
No, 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 no. ไม่มีอันไหนซ้อมเตะเลย
ปิดปิดออกไปอะปิดปิด ออกไปจิ อันนั้นคืออะไร เพชรเลือกซื้อเพชรได้สัตว์เลี้ยง เนี่ยพี่ปิงมีอยู่ 438 กำปั้นเนี่ยพี่ปิงซื้อตัว ไหนได้บ้างพี่ปิงก็เลือกเลย
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
มังกรเหรอ
ใช่มังกร อุ้ยนี้ห้าห้า เท่าไหร่อ่ะ100แม่กดไปเรื่อย ตัวนี้น่ารักอ่ะ
ทำอะไรเหรอ
อุ้ยได้น้องแมว
ได้มาทำอะไร
แต่ไม่เห็นได้เลย น้องแมวหาย
พูดดังๆสิลูก
น้องแมวหายอ่ะ แรกแกกแกกปังวิน้องหมู ได้น้องหมูแล้ว
อ้าน้องหมู
น่ารักมากเลยอ่ะ
เดินตามด้วย
เดินตาม ก็ดีอ่ะ วิคนนี้ก็เบคอนค่ะใกล้กัน
โอ้ยวินหนึ่งวิน โอ้ยสัตว์เต็มเลย ลองไปสู้กับคนที่ยากกว่าคนนี้หนึ่ง step สิคนที่เป็น medium อ่ะ
มีเดียมเลยอ่ะโหยากอ่ะ
เมื่อกี้คนผู้ชายคนนั้นอยู่ไหนเออเออเนี่ยไอ้นวมแดงเนี่ย บู
ไม่ได้
อ้ายตัวเองมันเลเวลไม่พอแล้วมีนวมป่ะไปสู้กับเขาอ่ะ เมื่อกี้มีนวมป่ะ
รวมอะไร
นวมที่ใส่มืออ่ะตอนไปสู้กับเขามีนวมป่ะใส่นวมยังเออ แต่สู้แต่ตัวง่ายตลอดอ่ะ
ก็มันง่ายจะได้รางวัลเยอะ KO
สู้กับไอ้ตัว ที่มันเก่งอีกสักนิดดิ มันมีนวมมันก็ไปสู้กับเขาเลยเออก็ mini featherweight ตาย ต่อยไม่ตรงเขาหรือเปล่า
โอเคโอ้ รู้ละ
ทำไมเหรอ
รู้ละ เดี๋ยวก่อน ปิงรู้ละ ไอตัวเรามี400กล้ามไอตัวเนี้ยมันมี700กล้าม
ไหน
ไอตัวเนี้
ดูตรงไหนอะ
ยมันมี700กล้าม
ค่ะดูตรงไหนอะดูกล้ามมันตรงไหน
ดูเดี๋ยวจะเล่นให้ดูใหม่นะทุกคน นี่
อ๋อพี่ปิงต้องไป train ให้ได้700กล้ามก่อนพี่ปิงถึงจะชนะมันใช่ปะล่ะ
ใช่ 800ก็ได้
เอ
ถ้า
อ ไป train ไป
800
train ตุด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  อ่า
ต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลยอะทุกคน เฮ้ยทำไมคนนี้ได้เยอะจัง
คนที่เป็นอันดับหนึ่งมีตั้ง16เอ้ย11.6 ล้าน arm <laughs>
ล้านเลยเหรอ
ล้าน million
ของปิงร้อยอยู่แหละ
arm อ่ะโอ้โหแล้ว leg นี่ไม่รู้มันไปฝึกตรงไหนอ่ะ พี่ปิงต้องดูด้วยนะไอ้ตรงที่มันให้ฝึก leg อ่ะมันอยู่ตรงไหนดูคนที่เข้าไปเตะ อ่ะ800ละไปสู้กับไอ้บูสิ สู้กับเจ้าบูสิ มีหมูตามไปด้วยเปล่าหมูตามไปด้วย
หมูจะสู้ด้วยหมูช่วยเราด้วยนะ800แล้วชนะแม่
อ้าวสู้กับบูแล้ว เย้
กูดเลยหุยได้7 คะแนน
ลองไปดู เนาะได้7 win เลยแล้วดูที่ตัวต่อไป ว่านั้นเขาต้องการ
Grimace Shake เป็นแบบไหน
Grimace Shake
โห 5K
5K เหรอตายแล้ว
5K เลยเพราะว่าตาแดง
<laughs>
5K ต้องไปฝึก 5K
โอ้โหไม่ไหวมั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
5K นี่5,000เลยนะพี่ปิง
ก็ใช่ไงเราฝึกให้5,000เลยเว้ย
อันนี้เราก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเหรอ
900แล้วทุกคนจะถึง1,000แล้ว 1,000 อันนี้ปวดมือแน่
อืม
ช่วย
ช่วยกดได้ไหม
กันช่วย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 กัน
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ไม่เหนื่อย
เอาไว้วันหลังได้ไหม
ไม่ได้
เนี่ยคนที่ได้สูงสุดที่ชื่อกา 38M อ่ะทุกคนดูดิ
M คืออะไรอ่ะ
million
million คือแสน
ล้าน
โอ้
อ๋อซื้อ Robux ก็ได้ใช้ Robux ก็ได้
เฮ้ยเป็น Pop It เลยอ่ะ
ฮะ
เป็น Pop It เลยอ่ะทุกคนนักมวย Pop It
นักมวย Pop It
ใช่
เตะได้ยังไงอ่ะ
เราสามารถไปแข่งกับคนได้นะ
อ๋อเหรอเพื่อนอ่ะเหรอไงอ่ะ
ใช่ มันก่อนปิงเห็นมันแข่งกับเพื่อนได้ Fighting อยาก fighting
เขาไม่สนใจปิงเลย
อ๋อเพราะเขาต่อยอยู่ คือที่ยังไม่ต่อย ถ้าเขาต่อยอยู่เราจะไม่สามารถแข่งกับเขาได้
อ๋อเขาอยู่โหมด auto ใช่ไหม
ใช่
มันจะได้1,500อยู่เลย
1,500ช่วยกันช่วยกันหน่อย น้องหมูดูปิงอย่างมั่นใจ ทุกคนจะถึงแล้ว
ตั้งจะ2,000อยู่เลยพี่ปิงเอ้ย
2,000แล้วเนี่ย
กำลังจะ2,000อยู่เลย เนาะคนอื่นเขาน่าจะตั้ง auto train แบบทิ้งไว้อะแล้วไปทำอย่างอื่นอะ
ตั้ง auto train ยังไงอ่ะ
ก็วางมันทิ้งไว้ไงพี่ปิงไม่ต้องกดอะ เห็นไหม มันก็ขึ้นของมันเองเห็นปะ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นรอ
เราก็จะได้เยอะเร็วขึ้นไง ถ้าเรากด เราไปแข่งกับตัวอื่นกันก่อนไหมอ่ะ
แล้วน้องแกะของใครอ่ะ ของเพื่อน เอาไปแข่งกับตัวอื่นรอก็ได้ลูกระหว่างรอ แข่งกับบูรอก็ได้
25 รางวัล มี7 รางวัล
ได้เปิดไข่ อ่ะเร็วพี่ปิงลูก จะชกต่อไหมหรือไม่ชกแล้ว
เดี๋ยวขอซื้อก่อน
ไม่มีวินไม่พอ
ตัง อ้าวต้องใช้วินเหรอ เอ้ยวินห้า วินห้าเองโหวินร้อยโหวิน
พี่ปิงจะชกกับ Grimace Shake หรือเปล่า
โชค
พี่ปิงก็ต้องไป train ต่อลูก
โอเค
น้องหมา
ใช่
น้องหมาจะทำให้เราต่อยได้เร็วมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ ถ้าเราได้อันเนี้ยมันจะช่วยให้เราได้เร็วขึ้น ใช่ไหม
อ๋อเออใช่ใช่ แล้วเราทำยังไงให้ได้น้องเพชรเราเพิ่มมา
เฮ้ยทำไมอันนี้มีแต่คนมาเยอะ
ทำยังไงจะได้มีเพชรเพิ่มอ่ะ
ทำไมมีคนแย่งกันต่อยเยอะ
มันต้องเอาวินไปซื้อเพชรใช่ไหม แต่เมื่อกี้ปิงซื้อแมวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าเอกกินเมดเชคมันอันนี้จัง
5,000เยอะไหม
เยอะ อยากรู้ว่ามันจะชนะไหม ตุบๆแค่3 ครั้งตายแล้ว
<laughs> ตุบตุบตุบ ได้มาอีก5 win
อ้าว เดี๋ยวนะ ทำไมมันเพิ่มอ่ะ
ก็ได้5 win ไงชนะได้มี5 win บวก2ไปซื้อเพชรได้เพิ่มเปล่า ไปเอาเพชรมาเพิ่มดิ เพชรเนี่ย
เพชรเหรอ
อ๋อ มีเพชร2ตัว อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
ไปแข่งก่อนจะได้รางวัล
ไปเอาเพชรมาเพิ่มปะ ได้อีกไหมเพชรอะ
เพชรเหรอดูก่อนมันได้12เดี๋ยวก่อนเฮ้ย25ต้องทำให้ได้25โอเค เดี๋ยวไปต่อยมวยก่อน ทำให้ได้25 เฮ้ย จะถึง25แล้ว ตีว่าแค่อีก2อ่ะ เฮ้ย แข่งกับเขาได้ไหมอ่ะ
ปิงปิดก่อนดีกว่าปะจะเริ่มได้มาใหม่คะแนนเราจะยังอยู่ไหม
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
งั้นต้องชกอีกสองรอบถึงจะเปิดไข่ได้ชกแล้ว อืมก็ไม่ไฟเวทในนั้นอ่ะ อ่ะอีกรอบ
อีกรอบจะถึง ขอให้เกินอ่ะ
โอเคไป
ขออีกรอบได้ไหม
ไม่ได้แล้วจะเปิดไข่เลย
อ๋อ โอเค อันเนี้ยก็จะเหลืออีก7
อ่าเปิดอีกสองดิ
โอ้น้องอะไรอ่ะ
Tiger ไหม
น่ากลัว
Sheep Bunny
ขอดูก่อนตัวไหนน่ารัก
Bunny
มันนี่มันตาแดงมันไม่น่ารักอ่ะ ชีฟกับคาวมัน น่ารักอ่ะ เอาชีฟก็แล้วกัน ตังไม่พอ เย้ เอา ได้น้องชีฟเฉย
ได้ sheep เหรอ
น่ารักมาก
เอาไปต่อยดิไปต่อยดิ
เฮ้ยจะถึงแล้วเหลืออีก2K นึกว่าตอนนี้เราไม่ได้อัดแล้วนะ นี่ทุกคนแล้วก็ต่อยไปเรื่อยๆ เพราะว่า พอเราได้3ตัวแล้วเนี่ย พอเราได้ชีฟมาแล้ว แกะมาแล้วอ่ะ มันเพิ่มขึ้นทีละ8เลยจะถึง5แล้ว เฮ้ยถึง5แล้ว จะสู้ไอ้ Grimace Shake ได้แล้วทุกคน สู้ไอ้ Grimace Shake ได้แล้ว ทุกคนสู้ไอ้ Grimace Shake ได้แล้ว โห ได้28รางวัล ไม่น่าเชื่อ โหขนาด Grimace Shake ตัวใหญ่กว่านะ53รางวัล ไอตัวเนี้ยเท่าไหร่ เป็นถุงเดียว มาดูก่อนตัวนี้ได้เท่าไหร่ โห เอา ได้78รางวัล
ถึงแล้วเหรอ ชนะน้องหรือยัง
ตอนนี้ Grimace Shake สู้ได้แล้วเดี๋ยวดูนะทุกคน
ไป ไปสู้ Grimace Shake กัน เย
ก็มาดิครับใครแข่ง
้ ว้าว ได้ตั้งโอ้ยตั้งไม่รู้ ได้เยอะได้ win เยอะมากเลยลองชกอีกทีสิลองชกอีกทีสิเพราะ win เมื่อกี้ดูไม่ทันได้กี่ win ไม่รู้เป็นร้อยอ่ะ ไป เย้
ก็คนมันเลิศอ่ะ
ได้อ๋อได้ 25 win โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนี่ทุกคนนี่ 1K
อ้าวแล้วขานี่ไปเตยทำยังไงให้ได้
ไม่ใช่
เอาเอายายาทำอะไรเนี่ย น้องไปทำยังไงขา น้องไป train ตรงไหน
เดี๋ยวขามิงจำไม่ได้ ว่าคือ
auto train เหรอ อันนี้เป็นแขน แล้วขาล่ะ
ปีกดขาตรงไหนเนี่ยทุกคน
โอเคบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย